สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง Time Stone อีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันในเกม Black Clover M นะครับ วันนี้ผมจะมาทำแนวทางการผ่านชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโซราหรือวานิซ่าเขียวเพื่อเล่นทีมสะท้อนนะครับ ผมก็มีทีมหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับ สามารถทำตามได้เลย แต่ว่าต้องแนะนำไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยากสักนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆทำมาไว้แล้ว มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวได้เลยครับ ผ่านได้หลายคอนเทนต์เลย อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของทีมแต่ละชั้นเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมก็จะใช้ทีมประมาณนี้ สำหรับใครที่ไม่มีโซราหรือวานิซ่าเขียวนะครับ เพื่อเล่นทีมสะท้อนสามารถใช้ทีมนี้ในการจัดการกับชั้นนี้ได้เลยนะ เอาละครับ ถ้าเราไม่เล่นทีมสะท้อนนะครับ เราไม่ต้องสนใจเงื่อนไขของชั้นนี้เลยนะ ว่าจะตีธาตุไหนแรงหรือเบา เราไม่จำเป็นต้องสนใจเลยครับ เพราะว่าแอสตาจะเป็นตัวรับเจ็บรับจบให้เลย ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะทำยากนิดนึง แต่ผมแนะนำว่าให้ปั้นแอสตาให้ได้ตามผมเลยนะครับ ถ้าปั้นตามได้พอประมาณคร่าวๆอ่ะ มันจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ สามารถจบคอนเทนต์หลายๆอย่างของ พี วี อี โดยแอสตาแดงจะแบกได้หมดเลยทุกคอนเทนต์ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูไอเทมกันเลยครับ
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
นี่จะเป็น status คร่าวๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ การ์ดนะครับ เพื่อนๆควรมีตั้งแต่ สาม ดาวขึ้นไปจะดีมากครับ จะทำให้แอสตาปั่นแรงยิ่งขึ้นเวลาเข้าสู่โหมดแอนตี้เวทมนต์นะ เนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเราทำแอสตาให้สุดอะตัวเดียวมันรับเจ็บรับจบได้หลายคอนเทนต์เลยครับ แค่เพื่อนๆทำให้ def ประมาณสักสามหมื่น เอ ที เค สัก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นเก้าพัน ก็ได้ครับ แล้วก็ทำ crit rate เยอะๆ ส่วน crit dam กับ crit rate ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่น พี วี พี นะครับ ไม่ต้องไปทำ โอเคนะครับ อุปกรณ์ผมก็ใส่ประมาณนี้โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับก็คือเกร เกรผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะครับ การ์ดตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็มาใช้ตามได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องตันห้าดาวนะครับ ถ้าใครมีการ์ดเกรก็ใช้การ์ดเกรได้นะครับ skill ก็อัพประมาณนี้เลยครับ ทำเลือดให้เยอะเข้าไว้นะครับ ไอเทมประมาณนี้นี่เลยครับ เน้นเลือดเยอะๆเข้าไว้ ใส่ประมาณนี้ได้เลย ต่อไปนะครับ แม่มดแดงนะครับ
かと見せてもらおう。
การ์ดก็จะประมาณนี้ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีการ์ดประจำตัวก็ได้นะครับ ใส่การ์ดตามผมเลยก็ได้ ซึ่งการ์ดนี้มันหาได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็ใส่การ์ดป้องกันแบบของเกรเมื่อกี้ได้เลยครับ อ่า ไอเทมนะครับก็ ประมาณนี้ ผมจะเน้นทำเลือดกับ เอ็ม ที เค ให้เยอะๆนะครับ เพราะว่า สถานะของแม่มดนะครับ จะแรงจากเลือดแล้วก็ เอ็ม ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับผม โอเค ส่วนในค่าคีเลสสองร้อยนี้ไม่ต้องไปทำตามนะครับ เพราะว่าผมทำมาไว้เล่น พี วี พี ด้วย แต่เพื่อนๆไม่ได้เล่น พี วี พี เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตาม โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือชาลอตแดง
戦場が我が伴侶だ。
การ์ดก็จะ มีแค่ดาวเดียว หรือจะมีการ์ด ศูนย์ดาวก็ได้นะครับ หรือไม่มีการ์ดก็ได้เช่นกันครับ เพราะเราจะแค่เอามาให้เขาตายแทน แต่ถ้ามันทนได้อยู่ถึงก็ ใช้เขา skill สองเอาไว้ อ่า ไอเทมก็ประมาณนี้ครับ เซต speed แล้วก็เซตป้องกัน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูวิธีการผ่านกันได้เลยนะ โอเคครับ ชาลอตแดงตายไม่เป็นไรนะครับ อ่าไหนเพื่อนๆกด skill ตามผมได้เลยครับ กด skill ประสานใส่แอตตาแดงก่อนเลย เอ้ยไม่ใช่ครับ ใส่ยูโน่แดงก่อนเลย ulti เลยครับ จากนั้นแอตตาปั่นเลยครับ อันตีปิดฉากได้เลยครับผม
これが仲間の絆だ。
เรียบร้อยครับ สำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับในชั้นที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ผมก็ได้ใช้ทีมเหมือนชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับ เป็นทีมดังนี้เลย อ่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปดูวิธีการผ่านได้เลยนะครับปล่อยให้ฝั่งนู้นลำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกด skill ตามผมได้เลยนะ skill ประสานก่อนเลยครับ ใส่นี่ ulti ได้เลยครับ ปั่นเลยครับ ตีธรรมตีธรรมดาใส่ skill สองเลยครับ ปาดใส่ skill สองครับ skill แรก ปั่นได้เลยครับ
これが仲間の絆だ。
เรียบร้อยครับ สำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันเลยนะ ทีมที่ใช้ในชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ผมก็จะมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับ โดยการเอาชาร์ลอตแดงออก และเปลี่ยนเป็นชาร์ลอตเขียว ส่วนแอตตาเกรย์แล้วก็แม่มดก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไอเทมเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เหมือนกับชั้นก่อนหน้าเลยครับ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ เราไปดูไอเทมของชาร์ลอตกันนะครับ
この程度、ローズレイ家としては当然の。
status ชาร์ลอตก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะเน้นเลือดให้เยอะที่สุดเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ยืน อ่า ส่วนไอ้ crit rate นี้ไม่ต้องไปทำตามผมก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่น พี วี พี ไม่ต้องทำนะครับ อ่า การ์ดนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็จะดียิ่งขึ้นครับ skill ที่ควรอัพนะครับ ก็จะมี skill ulti แล้วก็ skill สอง อืม อุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นดังนี้ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใส่เซตพวกนี้ตามผมก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถใส่แบบนี้ก็ได้ ใส่แค่เซต speed เซตเลือด เซตหัวใจ อ่า เพื่อให้เลือดเยอะที่สุดนะครับ ให้เน้นเลือดเยอะเข้าไว้ อ่า โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันละ ไปดูวิธีการผ่านได้เลยครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ปล่อยฝั่งนู้นลำไปก่อนเลย เดี๋ยวกด skill ตามผมเลยนะ ชาร์ลอต ulti ครับ ประสานใส่ยูโน่ครับ skill สองครับ แอตตาปั่นครับ เกตายไม่เป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้เรากด skill สองให้แอตตานะครับ แม่มด ulti เลยครับ แอตตาปาดไปหนึ่งตัวครับ ตีธรรมดาไปเลยครับ ตีธรรมดาไปเลยตอนนี้ แอตตาปั่นครับ
これが仲間の絆だ。
เรียบร้อยครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำแนวทางการผ่านหอคอยผู้พิชิตชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโซลาฟ้ากับวานิซ่าเขียวนะครับ ที่ไม่สามารถเล่นทีมสะท้อนได้สามารถใช้ทีมนี้ตามได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆปั้นแอสตาแดงตามผมแล้วก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ปั้นให้สุดไปเลยครับจบได้ทุกคอนเทนต์ครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปวดจากกิลโอนิกนะครับที่ให้ ไอ ดี มายืมในการผ่านคอนเทนต์นี้ แล้วก็ให้ความรู้ในการทำอุปกรณ์กับผมมาและได้มาแชร์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากติดตามพี่ปวดโอนิกนะครับทางช่อง TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง description นะครับอย่าลืมไปติดตามกันนะถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องทางประตูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผม